โดนๆบ่ฟ้าวเลื่อนเออ ลงต่ำๆ อืม สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาแกงเห็ดสามอย่างเด้อจ้ะ แกงเห็ดสามอย่างล้างสารพิษเนาะอ่ะตำตะไคร้ก่อนใส่ข้าวเบือใส่น้ำยานาง ตำตำเครื่องก่อน กับพริก ตำตะไคร้ตำพริกหอมแดง ข้าวเบือตำทีหลัง อุ้ยคือตำละเอียดแท้เป็นตาเผ็ด หอมแดง เห็ดสามอย่างมีประโยชน์เด้ ล้างสารพิษนะจ๊ะ ตำพอบุบบุบ นะตักใส่หม้อกัน ตักใส่หม้อ แมงลักนำโอ้ย หอมปานหยังบาดนี้ มาแซ่บแซ่บนำกันโลด อ่ะข้าวเบือละลายกัน ใส่เห็ดก่อน เห็ดฟาง เราจั่งไปตั้งเตา เห็ดชิเมจิ แล้วก็เห็ดออรินจิ มีแต่จิจิ แล้วก็ใส่น้ำยะนางลงไป ไป ไปตั้งเตาบัดนี้ มาตั้งเตา เดี๋ยวให้น้ำเดือดจั่งมาปรุงเครื่องนะจ๊ะ คนจักหน่อยก่อน ข้าวเบือสิติดก้นหม้อ เห็ดสามอย่าง ใส่น้ำยะนางคนทั่วตัว ปิดฝาก่อนให้มันเดือดกัน แล้วมาปรุงเครื่อง ใส่ผัก เนาะจ้ะ ปรุงเครื่องกันบัด ใส่เกลือ ผงชูรส ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาร้า อืม เดี๋ยวมันเค็ม เดี๋ยวเห็ดสุกเข้าก็มาใส่ผัก ก็เป็นอันเสร็จ มาเบิ่งเห็ดเฮาบัดนี้สุกหรือยัง ว้าย เดือดปุดปุด สุกเลยล่ะ ใส่ ตอนนี้เราก็มาใส่ใบแมงลัก หอมเลยบาดนี้ ตามด้วยชะอม หอม แกงเห็ดสามอย่างล้างสารพิษเด้อจ้า หอมห่วยห่วย ชิม อืม ขึ้นจมูก โอเค แซ่บแล้ว แซ่บแล้วไปจัดเสิร์ฟเลยบัดนี้ แซ่บหลาย แกงเห็ดสามอย่าง มาเด้อจ้ามาเด้อเสร็จแล้วเด้นี่แกงเห็ดสามอย่างล้างสารพิษ แซ่บหลายมาเด้อมาแซ่บๆนำกันจั่งใดก็ฝากอีกหน่อยหนึ่งเด้อจ้า ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮังหนู Channel นี่เด้อจ้า ไปแล้วไปกินข้าวกันบัดทีนี้